บางทีความทุกข์ความลำบากนะครับทำให้สมองหรือความคิดเราตื้อได้นะครับท่านผู้ชมแม่ครูก็ไปไม่ถูกเหมือนกันนะครับก็ไม่คิดว่าเหตุการณ์นะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับท่านผู้ชมนะครับแม่ครูก็เคารพการตัดสินใจของทุกคนนะครับไม่เป็นไร นะครับ ก็ยังไงก็ให้ เอฟ ซี ขอร้องขอกำลังใจนะครับเป็นกำลังใจให้แม่ครูตลอดไปนะครับให้เลขแม่ครูเข้าเรื่อยๆนะครับแม่ครูก็จะได้มีเงินไปซื้อที่สักแปลงหนึ่งพอได้อยู่นะครับ ไม่มีใครอยากในโลกนี้นะครับอยากเกิดมาแล้วนะครับ มีความทุกข์ ความลำบากนะครับทุกคนเลือกเกิดไม่ได้นะครับแต่เราเกิดมาแล้วเราก็ต้องสู้นะครับ นะครับ เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับ เห็นแม่ครูเวลาท่านจุดธูปเทียนกราบไหว้ทำไมท่านร้องไห้ เพราะว่าแม่ครูลัดดาท่านแบกอะไรไว้มากมายนะครับท่านผู้ชม หนักมากนะครับ หนักจนวางไม่ลงนะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับ เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับอาจจะยัง ไม่ทราบว่า นะครับข้อมูลจริงๆที่แม่ครูสถานที่ตรงนี้นะครับเป็นบ้านของพี่ชายแท้ๆของแม่ครูนะครับซึ่ง
เป็นบ้านเป็นบ้านพ่อแม่ท
มีบ้านหนึ่งหลัง อ๋อเป็นบ้านของพ่อแม่
ี่แม่ครูอยู่ตั้งแต่เล็กๆแม่พ่อแม่พาสร้างทีนี้ก็
อ๋อ
บ้านหลังเก่าแล้วเอามา หรือเอามา สร้างที่พี่ชายมายกที่พี่ชายอาศัยที่พี่ชายอยู่ค่ะ พ่อพ่อแม่แม่
อ๋อ
เอฟ ซี
ก็คือ
มันเป็นที่ของพี่ชายไม่ใช่ที่ของแม่ครู
ที่ตรงนี้เป็นของพี่ชาย
สาธุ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  นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามา มิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสวิเศเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนะพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนะพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนะพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปริตวานเมตังสเมตตาปทันตา อวิคิตจิตาปฏิตังนันตุสเคกาเมจรูเป สิริสิขารตเตจันตนิเกวิมาเน ทิเปรัตเทจะคาเมตรุปนะคาเน เกหะวัตุมิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาชละทละวิสเมยขะกันทพนากา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาธโวเมสุนันตุ ธัมมสุวรรณกาโลยัมทันตาธัมมสุวรรณกาโล อะยัมปทันตา ลูกขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเทวดาทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดิน ขอผมหอมแม่มวยนางนี้เอากันอันก็ต้องกบาลโกนเอา โอ้ยชีวิตโกนจบหมดทุกข์หมดยากโอ้ยเมียนตีดแผ่นใดของคุณเองนะเอา ปรับเบอร์ปรับโชคโกนโอ้ยเมียนโอ้ยบ้าน บ้านติ่งตีดแผ่นใดเกิดของคุณเองบ้านเนื้อ ปะเตียกเวียงวังโอ้ยเอาแปดศอกโอ้ยเอา ผู้เรือตึงอาอังเอากันอันบ้านเอา ខ្ញុំនឹងជើញជើញเอาปูពេតសោកមកនៅលឿនទីផែនដីនេះនៅเอา អុយនៅរួមនេះសណោះเอาចាពេតសោក ប្រទេសថាលើកថ្មីក៏មិនលើកเอาវារកែរកាយចិត្តវាមិនសូលចិត្តហើយក៏ អាស្រ័យបានបងកន្លោះនៅបងកន្លោះក៏យ៉ាកចិត្តក៏เลยមិនលើក มันទៅប្រទេសអុយเอาពេតសោកថ្មីយកเอาពេតសោកមិនเอาលឿនទីផែនដីនេះរួមគ្នា ไอ้เอาปู่เรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปู่ย่าพญานาคเหล็กไหลวัชรธาตุพ่อพิฆเนศปู่ฤาษีร้อยแปดเจ้าแม่นางกวักโชคกวักลาภกวักเงินกวักทอง องค์พ่อจตุคามรามเทวังโพธิสัตตังมหาคุณังมหิทธิกังหังปูเชมิสิทธิลาโภนิรันตรัง ตราบใดที่น้ำทะเลไม่เหือดแห้งใครมีองค์พ่อไว้ไม่จนองค์พ่อ ท้าวเวสสุวรรณก็ดีพ่อพิฆเนศก็ดี องค์ปู่พญางูใหญ่ก็ดีปู่ดำแสนสิรินาคราชก็ดีปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาก็ดี ปู่อนันตนาคราชก็ดี องค์พ่อปู่ท้าววิรูปักโขก็ดี ครูบาอาจารย์หลวงปู่เทพ คุ้มครองลูกด้วยนะ บันดาลโชคลาภให้ลูกคนนี้ มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง เลขหวยก็ขอให้ออกวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดนี้ เป็นแนวทาง ให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ซื้อถูก ได้ศรัทธา ขอให้แม่ครูลูกร่างคนนี้ได้มีเงินซื้อที่เล็กๆได้เป็นของตัวเอง จะได้สบายใจดีกว่า ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาองค์ปู่ย่าพญานาคทุกตระกูล เอากันนันแม่กันนัน บันดาลโชคเรียบเลขตรองตรองไอ้โกนวันที่สิบหกเลขแบบปล่อยเต่าก็ไอ้ใจเนอะเอา หรือเลขสามเก้าเก้าสามเดินเคลียโมปีเคลอะสะเดาดะคลูนโกน เคยสามเก้า เก้าสาม ก็ไอ้ใจเนอะจุยโกนไอ้พอดทุกพอดอยากเลขทูปูแปดสอง สี่เจ็ดแปด ก็ไอ้ใจอยู่แต่เอาสนอโกนไอ้โม่จำจำตรองตรองปีตูใบตูเนอะเอาเนอะเป็นแนวทางฉลากกินแบ่งรัฐบาล ลอตเตอรี่ เลขท้ายสามตัวของรางวัลที่หนึ่ง เลขล่างสองตัวนะเอานะ สาธุสาธุสาธุ เลขหกก็กระดกเป็นเลขเก้าได้นะ หกหนึ่ง เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า กระดกหัวกระดกหางนะ เดี๋ยวก่อนนะไปพลิกแม่ก่อนนะคะ
ครับ เดี๋ยวให้แม่ เดี๋ยวให้แม่ครูไปพลิกคุณแม่ก่อนนะครับแป๊บนึงนะครับท่านผู้ชมนะครับเพราะว่าคุณแม่ท่านป่วยติดเตียงนะครับ นะครับท่านผู้ชมวันนี้มาฟังรายละเอียดต่างๆนะครับ สำหรับ เรื่องที่จะตั้งศาลนะครับปู่แปดศอกนะครับเดี๋ยวแม่ครูจะชี้แจงให้ฟังนะครับแต่ว่ายังมีทางออกอยู่นะครับท่านผู้ชมนะครับแม่ครูจะ ทำยังไงต่อเดี๋ยวฟังจากแม่ครูเลยครับ แม่ครูครับผม
ใช่ไหมคะพี่อำพลเพื่อจะเอามาไว้ที่ตำหนักบนบ้าน
ใช่
เป็นที่ตรงนี้เลยเนาะพี่เนาะ
ครับ
จะได้สบายใจ พี่ชายจะได้สบายใจเนาะ ขอให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี จงเข้าใจแม่ครูนะเจ้าค่ะ แม่ครูขอน้อมกราบณที่ตรงนี้ที่ไม่ได้สร้าง เวียงวังให้ปู่อย่างที่พูดเพราะว่ามันไม่ใช่ที่ของแม่ครูที่แรกแม่ครูนึกว่าแต่จะทำได้ แต่ก็มีปัญหาที่ทำไปก็ไม่สบายใจเนาะพี่ก็เลยหยุดเนาะ เอาที่สบายใจทั้งสองฝ่าย ใช่ไหมคะพี่
ใช่
จ้ะ ขอให้ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่สงสารแม่ครูนะจ๊ะศรัทธาแม่ครูติดตามแม่ครูตลอดไปนะเจ้าค่ะ แม่ครูขอนบมือสิบนิ้ว ขอกราบอภัย นะเจ้าค่ะ
นะครับเอ่อ ได้ยินนะครับท้ายสุดท้ายนี้นะครับได้ยินแม่ครูว่าแม่ครูไปนอนอยู่ใต้ต้นอะไรนะครับ
ใต้ต้นสะเดาที่เปลคือไปพัก อยากนอนสักงีบเนาะ ทีนี้แม่ครูนอนที่เปลใต้ต้นสะเดาหลังบ้านก็อยู่ใกล้ๆแม่นี่แหละ ไม่เคยทิ้งแม่ไปไหน แต่วันนี้แม่ครูได้ไปทำบุญลงทานทอดกฐินเนาะแม่ครูก็ใส่ใส่ชุดแบบนี้นะคะไม่ได้ใส่เสื้อขาวนะคะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เพิ่งไปทำบุญมา ก็วันก่อนเมื่อสองวันที่แล้วไปนอนที่เปลค่ะพี่อำพล กำลังจะเคลิ้มหลับทีนี้ใบสะเดาน่ะหล่นมาแล้วมาตกอยู่ที่หน้าอกแม่ครูก็สะดุ้งแล้วแม่ครูก็เอามาดูเห็นเลขเก้าสาม ชัดเจนเลยเลขเก้าอยู่ข้างหน้าเลขสามอยู่ข้างหลังแต่อยู่ต่ำกว่าเลขเก้านะคะ ชัดมาก แต่ก็ไม่รู้ยังไงเนาะคือ
หรือว่า พ่อปู่แปดศอกท่านสงสารแม่ครูท่านจะ โยนเขาเรียกว่าโยนไพ่ใบสุดท้ายโยนโชคให้แม่ครูเก้าสามสามเก้าน่าจะเป็นไปได้นะแม่ครู
น่าจะเป็นไปได้ค่ะ
นะครับ
อย่าลืมกลับสามเก้าด้วยนะคะแล้วก็ฝากหนึ่งเก้าไปด้วยนะเพราะว่าต้มไข่ ไหว้
อืม
องค์ปู่แปดศอกสิบเก้าฟองเมื่อเช้า วันพระใหญ่เนาะวันขึ้นสิบห้าค่ำ
วันเพ็ญเดือนสิบสองครับ
วันเพ็ญเดือนสิบสองแล้วก็ได้อัญเชิญพ่อปู่ขึ้นมาอยู่ที่ตำหนักแล้วนะเจ้าค่ะ อัญเชิญพ่อปู่แปดศอกเนาะให้มาอยู่ด้วยกันนะที่ตรงนี้เลยสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินเนาะ ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดทั้งสามแดนโลกธาตุหมื่นแสนโกฏจักรวาลนี่แหละเจ้าค่ะ
ก็จะได้กราบไหว้พร้อมๆกันที่จุดเดียวเลย
ที่เดียวเลยใช่ค่ะ
นะครับเพราะว่าแม่ครูก็ อยากจะทำ บนบ้านนะครับไหว้ท่านพร้อมๆกันทีเดียวเลยนะครับ
เครียดจนปวดหัวไปหาหมอหมอก็บอกว่าเป็นไมเกรน สู้
มีเรื่องให้คิดตลอดนะแม่ครูเนาะ
ใช่ค่ะ
ปัญหามีทุกวันมีไว้ให้แก้นะครับท่านผู้ชมนะครับเพียงแค่เราอย่าวิ่งไปหาทางตันนะครับทุกปัญหาถามว่ามีทางออกไหม บางทีก็มีบางทีก็ไม่มี
บางทีก็ตัน
แต่เราก็ต้องอยู่ครับต้องมีชีวิตอยู่ต่อไป
ต้องสู้
ถ้าเราสู้โอกาสชนะมันก็ยังมีแต่ถ้าเราไม่สู้เราแพ้อย่างเดียว นะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับแม่ครูลัดดานะครับผมก็ภาวนาขอพรจากปู่แปดศอกนะครับขอให้เลขแม่ครูลัดดานะครับที่ปล่อยเป็นแนวทางนะครับงวดของวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ขอให้เข้าตรงๆนะครับแล้วก็วันนี้เลขใบไม้ที่แม่ครูนะครับเล่าให้ฟังนะครับเป็นเลข เก้าสามสามเก้า แล้วก็แม่ครูต้มไข่ สิบเก้าฟอง
สิบเก้าฟอง
ไหว้ปู่พ่อปู่แปดศอกด้วยแล้วก็ทำไมเลข เก้าสามสามเก้า กับ หนึ่งเก้า ถึงเป็นเลขที่ดีมีมงคลเอ่อเป็นมงคลนะครับเพราะวันนี้เป็นวันขึ้น สิบห้า ค่ำวันเพ็ญเดือน สิบสอง นะครับเป็นวันดีมากๆนะครับอาจจะเป็นตัวเลขทิ้งทวนโค้งสุดท้ายกับ เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับไปเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเผื่อมีโชคแล้วจะได้ช่วยเหลือแม่ครูนะครับไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็ รบกวนแม่ครูนะครับ ทั้งไหว้ทั้งร้องไห้ไปด้วยนะครับ เรื่องมันเศร้านะครับท่านผู้ชมนะครับเราไม่อยากให้ ใครหลายๆท่านเป็นแบบแม่ครูนะครับก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้ทุกคนสู้ต่อไปเจ้าของผลก็จะสู้ต่อไปอยู่เคียงข้างแม่ครูนะครับรวมทั้งปู่เทพห้วยทับทันนะครับที่เป็นกำลังใจให้กับแม่ครู เอฟ ซี ทั่วประเทศแล้วก็ YouTube หลายๆช่องนะครับที่มาถ่ายชีวิตแม่ครูนะครับเราก็จะ อยู่ด้วยกันสู้ไปด้วยกันอย่างนี้นะครับจนกว่าแม่ครูจะยืนขึ้นได้นะครับวันนี้ก็กราบขอบพระคุณแม่ครูลัดดามากๆนะครับที่ ได้ พูดถึงรายรายละเอียดนะครับเกี่ยวกับการตั้งศาลปู่แปดศอกแล้วก็ตัวเลขนำโชคเป็นโค้งสุดท้ายนะครับก็คือสามเก้าเก้าสามกับหนึ่งเก้านะครับขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับโชคดีนะครับเฮงๆรวยๆสำหรับคลิปนี้นะครับผมช่องพลชาแนลแม่ครูลัดดาพร้อมน้องแนน
แล้วก็เลขธูปก็เจ็ดโอ้สี่เจ็ดแปดนะคะพี่
สี่เจ็ดแปดนะครับลงคลิปไปก่อนหน้านั้นเนาะ
ใช่ค่ะ
เลขธูปสี่เจ็ดแปดแล้วก็
เลขธูปปู่แปดศอกแล้วก็เลขธูปที่ตำหนักก็หกหนึ่งสองแต่เลขสองหายนะ
อืม
จุดได้วันหนึ่งเลขสองหายเหลือหนึ่งหกก็อย่าลืมเก้าหนึ่งด้วยนะกระดก
เรื่อง ครับ
เลขปู่มักจะกระดกนะคะเก้ากับหกนี่ค่ะ
อืม ก็คือวันนี้พอดีช่องพลไม่ได้เอาสมุดมานะครับก็คือเลขปู่แปดศอกก็คือจุดเลขธูปวันนั้นก็สี่เจ็ดแปดอ๋อมีปากกาไหมครับแม่ครู เอฟ ซี บางท่านอาจจะลืมนะครับ
ไปเอาปากกาแป๊บนึงนะคะ
เดี๋ยว เป็นโค้งสุดท้ายเดี๋ยวจะชี้แจงรายละเอียดเกี่ยวกับตัวเลขนะครับงวดนี้นะครับเดี๋ยวจะเขียนให้ดูนะครับท่านผู้ชมนะครับ เพราะว่าเป็นองค์รวมนะครับท่านผู้ชมนะครับบางท่านก็ เอฟ ซี บางท่านก็อาจจะไม่ได้ ติดตามทุกคลิปอาจจะดูแต่ว่าลืมนะครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวจะเขียนตัวเลขให้ทั้งหมดเลยนะครับ รอสักพักนึงนะครับท่านผู้ชม
เพราะว่าโค้งสุดท้ายแล้วเนาะ
ใช่ครับบางทีลืม
พรุ่งนี้ก็
ไม่ได้เอาปากกาเขียนได้อยู่ไหมครู
ได้เขียนไอ้นั่นใหญ่ๆซ้ำๆนะคะพี่
ครับโค้งสุดท้าย
เขียนตัวใหญ่ๆเลย ตัวเลขนะคะ
หกเจ็ด ก็คือเลขธูปปู่แปดศอกเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชมนะครับผมขออนุญาต
ตัวเลขแท้พี่ตัวใหญ่ๆเลย
เดี๋ยวนะ
อืม
เลขธูปเดี๋ยวจะซูมให้ดูใกล้ๆแล้วกันครับท่านผู้ชมเพราะว่าปลายปากกาเล็กนะครับ ปู่แปดศอกก็คือหกหนึ่งสองใช่ไหมครับแม่ครู
ปู่แปดศอกสี่เจ็ดแปด
อ๋อสี่เจ็ดแปด สี่เจ็ดแปด
แล้วก็เลขที่ตำหนักปู่พ่อปู่
เลข
ตำหนัก
ตำหนักพ่อปู่
พ่อปู่
พ่อปู่องค์ดำเนาะ
องค์ดำ
หกหนึ่งสอง
หกหนึ่งสอง
แล้วก็เลขใบอะไรนะครับ
ใบสะเดาหล่น
เลขใบ
มาใส่หน้าอกแม่ครู
ใบสะเดาหล่น ก็คือเก้าสาม
เก้าสาม
กับไหว้ไข่สิบเก้าฟอง
ไข่สิบเก้าฟอง
เขียนหนังสือกับว่างามท่านผู้ชมเอ้ยห่างหนังสือโดนก็ลืมหาลืมหลังเขียนบ่ออก อ่ะ
ปากกามันคือบ่ค่อยติดเนาะ
บ่ค่อยติด
ทับอีกบ่ได้ติพี่
เดี๋ยว
เอาเอาปากกานั่นปากกานั่นมันคือจะดีกว่าอันนั้นดิพี่
ได้ ได้เยอะครับแม่กู้ก็เห็นอยู่เอานะครับเดี๋ยวจะให้ดูชัดๆอีกรอบหนึ่งนะครับท่านผู้ชม
อ่ะ หกหนึ่งสอง
อ่า โค้งสุดท้ายนะครับแม่ครูลัดดานะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวนะครับ โค้งสุดท้ายจริงๆนับถอยหลังนะครับ
กราบนำเด้อสามเก้านี่
อ่ะ นะครับก็พอดีไม่ได้เตรียมสมุดมาก็
กลับด้วยนะคะ ไปแล้วก็ต้องกราบรัฐบาลไทยสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
นะครับส่วนด้านบนสุดนะครับผมมาถ่ายคลิปแม่ครูลัดดานะครับจุดเลขธูปปู่แปดศอกครั้งแรกเลยนะครับได้สี่เจ็ดแปด นะครับเลขที่ตำหนักปู่องค์ดำนะครับก็ก็คืออยู่บนบ้านแม่ครูลัดดานะครับจุดเลขธูปนะครับได้หกหนึ่งสองนะครับส่วนล่าสุดสดๆร้อนๆเลยครับวันนี้ก็คือเลข ใบสะเดานะครับอยู่ดีๆก็หล่นมา
มาหาแม่ครู
ค้าง อยู่บนอกของแม่ครูแม่ครูก็หยิบขึ้นมาดูเนาะ
อกแม่ครู มาดูสามเออเก้าสาม
ได้เห็นเป็นเลขเก้าสามแล้ว
แต่ก็กลับด้วยนะคะ
ครับแล้วก็หนึ่งเก้ามาจากไหนหนึ่งเก้าก็คือแม่ครูต้มไข่ไหว้พ่อปู่แปดศอก
ต้มไข่ไหว้พ่อปู่เป็ดโศกเมื่อเช้าค่ะเป็นวันพระใหญ่วันเพ็ญเดือนสิบสอง
อืม อืม นะครับดูชัดๆเลยนะครับท่านผู้ชม
พ่อปู่ชอบไข่เป็ด
อ๋อ อ่ะโอเคนะครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวให้แม่ครูอวยพรให้ เอฟ ซี หน่อยครับแม่แม่ครู
ค่ะ
สาธุ
สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางช่องพี่อำพลน้องแนน Channel นะคะ วันที่สิบหกวันพรุ่งนี้เนาะ เป็นวัน หวยออกฉลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะพี่เนาะ
ครับ
จ้ะ ขอให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี มีโชคก้อนใหญ่ก้อนโตนะคะให้เจริญรุ่งเรืองให้รวยรวยนะ เลขของแม่ครูก็ขอให้
เข้า ตรงๆเลยทั้งสามตัว
ขอให้ออกตรงๆเนาะ
ใช่ครับ
ขอให้ออกตรงๆสามตัว ล่าง สองตัวล่างสามตัวบนนะเจ้าค่ะ
จะได้ช่วยเหลือแม่ครูด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับแม่ครูบางทีก็ คิด
เบลอ
ครับคิดเหมือนจะพูดคำนี้แหละแต่เวลาพูดมันพูดออกไปไม่ได้นะครับท่านผู้ชม
ไม่ได้จ้ะ
มันตันไปหมดนะครับเวลาคนเรานะครับก็เหมือนกับ
ขอบคุณ
ไฟดับนะครับสมมุติว่าเราอยู่ในห้องนะครับอยู่ดีๆไฟฟ้าดับลงไป ถ้าเราไม่มีสติเราก็จะวิ่งชนประตูไปเลยครับ ไม่รู้ว่าประตูที่ไหนแต่จริงๆแล้วบ้านที่เราอยู่เวลาไฟดับถ้าเราตั้งสติดีๆเราก็จะรู้ว่าประตูอยู่ตรงไหนนะครับจึงบอกว่าอย่าใจร้อนอย่ารีบร้อนนะครับตั้งสติดีๆเหมือนแม่ครูนะครับผมคิดว่าเลขแม่ครูที่มอบให้ เอฟ ซี ในงวดนี้นะครับจะเป็นเลขนำโชคต่อยอดให้ เอฟ ซี ได้มีโชคมีลาภกับแม่ครูแล้วก็เราก็จะได้ช่วยเหลือแม่ครูนะครับต่อไป
ค่ะ นะ
นะครับ
สุดท้ายนี้ แม่ครูขอขอบคุณ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ได้มี ปัจจัยร่วมทำบุญโรงทานเนาะ แล้วก็ว่าสร้างบ้านให้ปู่แปดโศกคนละเล็กคนละน้อยใช่ไหมคะ แล้วแม่ครูจะแม่ครูก็ได้เอาเงินส่วนหนึ่งไปทอดกฐินแล้วก็ทำโรงทานลูกชิ้นสามวัดค่ะ วัดสนวนในวัดสนวนนอกแล้วก็วัดช่างหิน เพิ่ง วัดช่างหินเพิ่งทำกลับมา เมื่อสักพักสักครู่เนาะพี่เนาะ
ครับ
ค่ะทำโรงทานสามวัด แล้วก็ได้ร่วมปัจจัยทอดกฐินไปขอให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่มี จิตศรัทธา แล้วก็เงินส่วนที่เหลือนี้ก็จะได้เอาไปซื้อปู่แปดศอกองค์ใหญ่นะคะแม่แล้วก็ ขอให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี จงเมตตาศรัทธา ปู่แปดศอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดา ที่อยู่ที่ตำหนักแม่ครูผู้น้อยคนนี้ ศรัทธาแม่ครูผู้น้อยคนนี้นานๆตลอดไปนะเจ้าคะ
ครับ
ขอให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยรอดปลอดภัยมีชัยชนะสำเร็จทุกด้านพรุ่งนี้ก็ขอให้ มีเงิน ก้อนใหญ่ก้อนโต มีโชคมีลาภร่ำรวยนะเจ้าคะสาธ
สาธุ
ุ